นะครับอาจารย์ทุกท่านครับผมพามาชมเชลยเจ้าบุญรอดได้มาบางคอนแรกเมื่อกี้นะครับ เขากงนะครับ นั่นละตอนปีกงามครับลายโอ้ มิดคอ นกคู นกบาคูครับ ว่าเหยียบว่าแต่สิบ่เหยียบ เต้นไปเต้นมาโดดเหยียบเลย งามครับตัวนี้ครับนกป่าภูเขาครับ เม็ดลายคอแตก มุนเลยครับ งามงามสนามปีกก็งาม ยืนงามแมงครับนกตัวนี้ นกกุกหนึ่งครับ นาสิกุกหนึ่ง ก็ได้ยินเสียงได้ยินแต่ เขามาเรียก ใส่กันแล้วก็คูคูคูโดดเลยครับ ตัวไม้มันบ่เขา 4-5 ตัว ตัวนี้น่าจะเป็น เจ้าฝูงแหละตัวนี้ อาจจะเป็นหัวหน้าแก๊งนั่น ใจกล้าตัวเดียว รู้สึกว่าจะนิ่งอยู่ครับแต่อีกหลายมืออาจจะบ่แน่ อาจจะดิ้น โอ้ลายสนับปีก มักสนับปีกนะครับ ได้ยินเสียงนกต่อขันนั่น ทรงที่เหลียวเบิ่ง นิ่งอยู่ครับตัวนี้ เขากรงบ่ได้เอาเขากรงร่วมครับ เอาเขากรงบัก คู่อ่างได้คู่อ่างคำหนึ่งลุด เปิด ประตูออกใส่ถาดร่องใส่แผ่นร่องบินปัดออกเลยโอ้เสียดาย อ่างคำหนึ่งตัวนั้น เฉลยเจ้าบุญรอด เฉลยเจ้าบุญรอดนี่มีแต่ ที่เด็ดอยู่เด้อครับเฉลยเจ้าบุญรอด มีแต่ตัว คารมอยู่ มันคัดนกให้อยู่ครับเจ้าบุญรอด บ่ได้เอานก มั่วๆ ตัวใดมักมันเขาบอกว่าเอาให้ได้นี่ มันล่อลงจนได้ครับ เจ้าบุญรอด เจ้าบุญรอด นกคู่อ่างอ่างคำเดียว โดนๆอ่างแต่ว่าช่วงหลังๆนี่เริ่มแก้สนามแล้วนี่อ่าง ตลอดได้เดี๋ยวนี้ เจ้าบุญรอด ก่อนใหม่เป็นนกฝึก โดนๆอ่างแน่คันอ่างนี่นกเหยียบรถบุญรอด มันขึ้นอ่าง บุญรอดก็ได้เฉลย17 โตแล้วครับ เจ้าบุญรอด ขนาดถึงแล้วมา ว่าจะบ่ฝืนแล้ว กลับคืนมาคือเก่าแฮงเก่งกว่าเก่าบัดนี้บุญรอด ตัวที่4ของ ที่มาอยู่แก้งโสภาครับ เชลยเจ้าบุญรอด จัดให้ขนาดนกแถวนี้โอ้เหนียวแฮง สายเหนียวนกตัวนี้แถวนี้ บุญรอดยังดึงลงมาให้ได้